ครับ บวบผมได้กินแล้ว นี่ออกผลแล้ว นี่เป็นฝีมือในการปลูกในการหยอด เป็นความสุขครับ นี่ ปลูกเองแล้วก็ได้กินเอง มีนะครับนี่นี่เล็กๆกำลังเกิดขึ้น ดอกเยอะแยะเลย กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องเขามาพันต่อ เชือก ใช้เชือกฟางพันต่อนะครับ ต้องช่วยเขาหน่อยนึง ไม่งั้นก็จะไม่ได้กิน ออกกันเยอะแยะเลย เริ่มออกแล้วครับ เริ่มพันกันระยงระยาง บวบบวบบวบไร่หมูหวาน ฝั่งโน้นถั่วก็กำลังเลื้อย ต้องช่วยเขาอีกเหมือนกันครับ ต้องช่วยกันพัน นี่ เขาเลื้อยคลี่ใบพันเลื้อยตามต้นแล้วนะครับ ตามเสาแล้ว ได้กินแน่นอน ถั่วฝักยาว ตาชำนาญ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้น้องเข้ามาพัน ไม่งั้นมันจะเหยียบยอดหมด แล้วก็ไม่ได้กินแน่ <laughs> เลื้อยสปริงเกอร์ก็เอาครับนี่ งามครับ งาม งามทั้งหญ้า งามทั้งอะไร อันนี้ก็ อ๋อ ชมจันทร์ ชมจันทร์ขึ้นแล้ว ชมจันทร์ อันนี้บวบครับ แต่งามสู้ผมไม่ได้ <laughs> อันนี้ชมจันทร์กำลังเลื้อยครับ อันนี้ก็บวบ นั่นไม่ใช่มะระ บวบ มะระขี้นกอันนี้จำได้เล็กๆนี่ ชมจันทร์ก็กำลังเลื้อยนะ พันน่ารักเชียว พรุ่งนี้ให้น้องเข้ามาพันต่อ ทั้งบวบทั้งถั่ว ทั้งมะระขี้นก ทั้งชมจันทร์ งามครับ หญ้าก็งาม <laughs> นี่ถั่ว กำลังเลื้อยกันขึ้นเลย บางต้นก็พันขึ้นไปยอดแล้วนะครับ แต่บวบนี่พันสักกังหันไม่หมุนเลย <laughs> ออกหลายลูกแล้วนะครับ บวบบวบในชำนาญนี่ ผลผลิตที่เป็นความภาคภูมิใจทำกินเป็นแล้ว <laughs> ปกติสั่งเขาแล้วก็ซื้อ